ตอนนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็ได้มาซ้อมเบิ่งคุณลุงนะคะ ว่าทำอะไรกับพี่น้องอยู่ที่นี่นะคะ พี่น้องที่เราเรียกกันว่าพี่น้องในเขตนะคะ เขตการทำงานของพวกเรานะคะ ก็กำลังจะทานอาหารเที่ยงกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่
อาจารย์เอามา
ทักทายก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนเข้าไปบางหันไลฟ์สดก็เลยบอกขั้นได้ทักพี่น้อง อันนี้ถ่ายคลิปค่ะ อันนี้ถ่ายคลิปตัดได้ <laughs> อันนี้ตัดได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างในก่อนเพิ่นจะหาเขาข้างในเนาะ
เอาเลยตามสบาย
จ้า ตอนนี้ป้าเปียกจะพาเขาไปดูข้างในกำลังจะทานอาหารกันนะคะ มีรถเยอะเลย มีพี่น้องมาหลายที่นะคะเราไปดูก่อน พี่น้องคงจะหาข้าวหาอะไรมาทานกันที่นี่ ที่ข้างในอาคารนี้นะคะ ยังไม่ได้ทักทายค่ะเลย โอ้นี่จินนายเสิร์ฟสวัสดีค่ะแล้วอาจารย์กำลังถ่ายคลิป ตอนนี้นะ เพื่อนกำลังจะหาข้าวมาทานกันที่นี่กำลังจัดเตรียมจัดโต๊ะอาหารนะคะ โอ้แต่มีคนกระจายออกไปข้างนอกเยอะแล้วนะคะสวัสดีคุณลุง
ฮะ
จะทานข้าวที่นี่เหรอ
เออท่านนั่นปัญหามาที่หมูทั้งคนกับที่มีมากิน
ทานข้าวเสร็จแล้วมีตอนบ่ายใช่ไหม
มีตอนบ่ายบ่าย
จบกี่โมงคะ จบกี่โมงคะ
ก็น่าจะบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยเจ้าจะไปเบิ้ง
ฮะ
ก็แสวงเงียบว่าไปเบิ้ง
ดูที่ไหน
ฮะ
ไปดูตัวเป็นๆนั่นเหรอ
ไปแล้วบ่
ยัง
เอากินข้าวแล้วไปเบิ้ง
เออ
อาจารย์หาอาจารย์เอามาทางในนะทางในนี่มาทางเดินพี่ครับนั่งพี่น้ำกันเนี่ยขันมันเหลือกับมาพี่น้ำนั่งทางในน้ำครับ
ป้าก็มาซอมเบิ่งคุณลุงนะคะ <laughs> กำลังถ่ายคลิปอ่ะตอนนี้นะคะก็
ทางในนะ
สวัสดีค่ะ พี่โอ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆโทษที่พี่ถ่ายคลิปอยู่ไม่เป็นไรเนาะ
มันมาหัวจะสองว่าคือว่าคือเก่าว่าลืมได้ดิเป็นพี่อาล่องหัวเหรอมันได้แล้ว
โอ้ยนี่แล้วมันต้องย้อมใช่ไหม มันต้องย้อมสีแล้ว
แข็งแรงคือเก่าขอบคุณพระเจ้า
จะแข็งแรงแน่บ่แข็งแรงแน่ค่ะบางเทื่อกัน
คือกัน
เป็นยังไงอาจารย์สบายดีบ่
สุขภาพก็คือการนำเหนื่อยก็เหนื่อย
เอ
ย่ำลุกก็ไป
อ โอ้ย่ามไปนี่สู้บ่ถอย
ค่ะฮะ
ย่ามไปนี่สู้บ่ถอย
ดูก็ถอยย่ำมากค่ะเอ้ยเนาะมันร่างกายอายุเฮาหลายขึ้นเนาะ
บ่มีถอย ค่ะ แม่ ย่ามเมื่อยก็เมื่อยก็
เปลี่ยนอยู่รู้สึกว่าเปลี่ยนอยู่เด้
เปลี่ยนอยู่
เหนื่อยไวกว่าเก่า
อาจารย์เป็นน้องพี่ตั้งบักหลายปีมันคือจังสิเมื่อยเร็วแท้บ้า
พี่ยังบ่เมื่อยวะ
เมื่อยอยู่คือกันเดี๋ยวนี้แต่ว่าแต่ก่อนซ้ำอาจารย์นี่พี่บ่เมื่อยน่ะนะ
ขอบคุณพระเจ้า บอกว่าพี่ว่ารู้เท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่บอกได้ว่าก็เลยตัดได้ตัดได้
แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์เทศนา
<laughs> สู้สู้สู้ค่ะสู้ สู้สู้สู้จ้า พี่น้องกำลังเตรียมอาหาร <laughs> ค่ะจ้า ปลอดสารพิษ ตอนนี้ก็ มาดูพาข้าวพี่น้องกำลังหาข้าวกำลังกินข้าวเที่ยงกันนะคะ กำลังเสิร์ฟอาหารกัน อยู่ตรงนู้นนะคะแม่ครัวก็กำลังเสิร์ฟอาหารกันนะคะ มีลาบมีต้มมีส้มตำมีขนมจีนนะคะ ทุกเมนูน่าทานทั้งนั้นเลย
มาจากข้างในน้ำนะครับมาลงมาข้างในน้ำเด้อ มีข้างในมานั่งครับ
ตอนนี้ป้าก็พามาดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศที่พี่น้องกำลังตักอาหารเสิร์ฟกำลังทานอาหารกันนะคะ
ครับมา
เดี๋ยวไปดูทางครัวอีกก่อนเด้อ ตอนนี้คุณลุงกำลัง สนทนาพาที เรื่องงานเรื่องที่พักเรื่องอะไรด้วยถ้าหากจะมีการจัดสัมมนานะคะ สถานที่หอพัก ที่เราดูแลอยู่นะคะเมื่อก่อนนี้จะเป็น หอพักนักเรียนนะคะแต่ตอนนี้ก็ โครงการนั้นก็คือหยุดนะคะแต่ว่าก็มีอาคารสถานที่สำหรับที่จะให้พี่น้องมาเช่า เพื่อทำ กิจกรรม เพื่อทำประชุมอะไรก็มีสถานที่มีห้องประชุมให้มีที่พักให้นะคะ สำหรับสถานที่ขององค์กรเราอยู่ในโซนนี้นะคะคุณลุงก็กำลังคุยกับพี่น้องให้ข้อมูลนะคะ ตอนนี้ป้าก็เดี๋ยวป้าจะเข้าไปทานอาหาร กับคุณลุงนะคะ ก็กินกับพี่น้องเรานี่แหละ โอ้มีน้องหมามาด้วย <laughs> น้องหมาก็เจ้าของอยู่ที่ไหนมันก็จะไปด้วยเจ้ามอมแมมนี่ชื่ออะไรไม่รู้นี่โอ้โหมอมแมมมากเลยนี่ว้าว
ครับผมครับครับ
โอ้ป้าลืมถ่าย โอ้
ของหวานค่ะของหวาน
จ้า
มาเอานี่ไป ไม่ได้นั่งกินเขา
นั่งกัน
อันนี้ป้ากำลังจะมาทานข้าวกับคุณลุงนะคะ ทุกท่าน
มีทางเล่า
มีอาหารเยอะเลยหลายอย่างนะคะ นี่บ่ ลาบปลาบ่
กินตัวแนวได้ผู้การ
ค่ะ ก็ มีอาหารเยอะแยะเลย ป้าก็ขอถ่ายภาพอาหารก่อนป้าติดตกผักก็สดๆจาก
คือหมูหลอกเธอหนึ่ง มันหลอก